คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี้หวยซองปู่สถานธรรม ให้มาแล้ว3 งวด
สามงวด
งวดแรกเข้า
งวดที่สองหลุด
งวดที่แรกเข้า 24งวดที่2หลุด
เข้า24 หลุด
งวดที่ 3 เข้า 70
งวดที่สามเข้า 07 70 งวดนี้
07 70 อันนี้คือเป็นงวดที่4นะครับ
งวดที่สี่
งวดที่4นะครับสำหรับหวยซองปู่สถานธรรม นะครับหวยซองกฐินพันล้านบ่ายโมงแล้วจ้า
เอาซองมาเนาะเป็นคนเปิดเลยนะครับ
นี่ไงครับผมซอง
ไหนซองโอ้เอามาวางแล้ว
นี่ครับเอาซองต้องนี่ไงครับซองนี่ครับ
นี่นะครับ
อ่ะ นี่ครับผมซองกฐินพันล้าน พร้อมกับธูป เจ้าไข่
ไม่ถูกไหมอีกคือเก่า
ให้ธูปมาจุดคือเก่า ว่าธูปเลขธูปนี่จะตรงกับเล
เลขซองบ่
ขซองบอตามกันนะครับสำหรับในงวดวันที่1 กรกฎาคม 2565 กับซองกฐินพันล้าน จะออกมาเป็นตัวไหนกันนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน นะครับสำหรับตัวเลขอยู่ในซองนี้จะออกมาตรงกับรางวัลที่1หรือไม่อย่างไรนะครับ
ทูบเด้
ทางช่องก็ไม่รู้นะครับ
ทูบจะจุดตอนไหน
ธูปก็จะจุดเลยนะครับผม
จุดไว้เลยนะครับจุดไว้เลยเดี๋ยว
ธูปก็จุดไปเลยเด้อนะครับ
จุดธูปไว้ด้วยแล้วก็เรามาลุ้นเลขซองกันว่าจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะดูเลขธูปว่าตรงกันกับ
นี่นะครับผมธูป ธูปเราก็จะจุดธูปไปก่อนนะครับ
ซองไหมนะครับถ้าตรงกันนี่ ฝังเลย
นะครับผม
เป็นพ้องจุด
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าพ่อใหญ่ คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอพุทธไทยสงฆ์แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทอง ขอให้เลขธูปนี้ออกมาตรงกับหวยซองกฐินพันล้าน
แต่ตอนนี้
แล้วก็ให้ออกตรงกับรางวัลที่1ในงวด วันที่1 กรกฎาคม 2565
โอ้บได้แข็ง
อุ้ยนี่เอาโอเคนะครับ
โอเค สีสั้นแน่นะเอา ถือสองมือได้พี่น้อง
เห็นมั้ยที่นี่
เอา
เห็นบ่
เห็น เอานั่นละ
นี่นะครับผมหวยซองกฐินพันล้าน มาเปิดอยู่ที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง อยู่ที่วัดหงส์บ้านศรีเสลดนะครับหน้าพระเจ้าใหญ่ นะครับผมของแท้ของแท้
ของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอนนะครับผมเปิดเลยนะครับ
เปิดก่อนที่จะไปดูเลขธูป
นะครับผม
พี่น้องทั้งเพจบ้าวสารที่เก้นเขามาอีกแค่สองคนนะเด้อครับ
เปิดนะครับ
เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว
อ๋อคือมีสองบ่แม่นเขาสิได้ใช้เงินบ่เนี่ย
อันนี้ ไม่มีอะไรอันนี้เป็นซองกฐินเฉยๆเป็นอะไรดีกาเป็นซองกฐิน
เนาะ อ๋อเป็นใบดีกา
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะ
ใส่เป๋าไว้ก่อน
มีอะไรอีกไหมในนี้ไม่มี เน้นย้ำงวดนี้ ตัวเดียว ตัวเดียวชุดเดียวเลยนะครับผม เตรียมจดเตรียมแคป
แม่น
อ้าว
โอ้โหมาแล้วครับ
มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรอีกเลยมีแค่นี้
3ตัวหางเดียว2ตัวหางเดียว
นะครับ
287
287กับ78แม่นปะ
แม่น
287กับ78เดี๋ยวให้ดูทีละกล้อง กล้องนี้ก่อน นี่อ่ะ
287กับ78
287กับ78นะครับ287กับ78
ถือไว้นิ่งๆมันได้ทุกกล้องเลย
เห็นไหม
แม่น
กลัวไม่ชัดพี่น้องซูมออเดอร์
ได้ทุกกล้องชัดชัดชัดตัวใหญ่
ได้ ชัดไหม
287กับ78นะครับซองกฐินพันล้าน
ชุดเดียวหางเดียวเลยไม่มีตัวอื่น
งวดวันที่1 กรกฎาคม 2565เด้อเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วตามเวลานัดเป๊ะเลย
บน287ล่าง78
ครับ พี่น้องก็ไปตัดเล่นน้ำแน่ก็ได้
ก็27 28 แม่นบ่ครับ
แมน แมน
27 28
87
87อ่ะนี่นะครับซองกฐินพันล้านเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นชัดไหมครับ
อ่ะ โอเคเอาวางไว้ที่พานมาถือกล้องเองก่อนเพราะว่า
ปวดแขนบ่
มันสั่นมันปวดแขน
โอ้
กล้องเพิ่นหนักบัก3 กิโลพุ่นน่ะ
<laughs> อ่ะนะครับผมเอา
เอา
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
แขนซ้ายซ้ำเด้นี่ถือให้อยู่นี่ มือสั่นงอกๆล่ะเพิ่นถือว่าภาพสั่นไหวอีกแล้ว
มือสั่นบ่ นี่เอาโอเค
เดี๋ยวเลขธูปค่อยลุ้นกันเด้อพี่น้อง ส่วนเลข ซองนะครับเปิดแล้วนะครับตามนี้นะครับ287 78
ชัดเจนไหมครับ
โอ้ชัด
ชัดเจนไหมครับ
ชัดว่าพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อมักชอบก็จังค่อย
เป็นไงครับผม
นำไปเด้อครับเด้อเป็นแนวทางครับ
ตัวเลข ถูกอกถูกใจป่ะครับพี่น้อง287กับ78ให้ซ้ำนี่ให้แค่นี้ ถูกใจไหมครับ ถูกใจพิมพ์เฮงๆรวยๆมานะครับผม
บ่หลายตัวพี่น้องจดเอาก็ได้แคปไว้เบิ่งก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อทางเพจ แล้วก็ทาง ช่อง YouTube
ไหนล่ะเดี๋ยวดูเลขธูปก่อน
อ่ะ มาวันนี้มาเบิ่งเลขธูปเล็กน้อยเดี๋ยวค่อยเบิ่งไอ้เลขอันนั้นอีกทีนึงอ่ะ
นี่ อ้าวเลขธูปมาแล้วครับ
เลขธูป คือเป็นตัวนี้เนาะ
เลขธูปมาแล้วครับตัวแรกเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับเลขธูปตัวแรกเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
สำหรับตัวเลขของ
มาแล้วครับตัวที่สองมาแล้ว
ซองนะครับซองพันล้านนะครับ
เลขธูป เลขธูปตัวเลขหนึ่ง
ซอง500,000นะครับบังเอิญ
ตัวที่สองจะเป็นตัวไหนลุ้นกันนะครับลุ้นลุ้นลุ้นกันลุ้นกันตัวที่สอง
มีคนบอกว่า ไปเลียนแบบนะครับ
ลุ้นกันลุ้นกัน
หลวงปู่ก็เลยบอกว่าไม่ได้เกี่ยว เลยมาเปลี่ยน
ฮะนี่อย่างนะ7ตัวที่สองน่าจะเป็น
พี่น้องจะเข้าไปเด้อ
ตัวที่สองน่าจะเป็น7เด้อครับพี่น้อง
อันนี้เลขซองนะครับส่วนเลขธูปนี่
เลขธูปตัวที่สองน่าจะเป็น
ตัวแรกหนึ่งบ่
ตัวแรกหนึ่ง ตัวที่สองน่าจะเป็น7น่าจะเป็น7น่าจะเป็น7 7นั่นน่ะ
7บ่
7
เลขซองกฐินพันล้านนะครับ
หวยซอง
ห
มีชุดเดียว ชุดเดียวหางเดียว
วยซอง กฐิน
287 กับ
เงินล้าน
78แค่นี้เอง นะครับ
เปิดแล้วนะครับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565นะครับ
รีบไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้เลยนะครับรีบไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้278
เจ้าที่เขามาเบิ้งไม้กับเบิ้งแล้วกันรอโตเลขถูกน้ำเด้อครับเด้อเพราะว่าถูก
287กับ 78นะครับรีบไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้ในงวดวันที่
ปู่ให้เลขธูปมาด้วยนะครับปู่ให้เลขธูปมาด้วย
1กรกฎาคม 2565
ให้เลขธูปมาด้วยวันนี้เรามาเปิดที่หน้าศาลแม่ตะเคียนเหมือนเดิมนะครับศาลแม่ตะเคียน
มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ตะเคียนทองเจ้าแม่ประดูแดงเจ้าแม่นวลจันทร์
มาลุ้นกัน 2แล้วผมว่าน่าจะเป็น 2แล้ว
นะครับ งวดที่ 4แล้วนะครับ
น่าจะเป็น172แล้วนะครับเลขธูป
งวดแรกเข้าตรงงวดที่2หลุดงวดที่3เข้าตัวกลับนะครับงวดนี้งวดที่4อ่ะเลขธูปได้ตัวใดละอ่างท้อง
น่าจะเป็น2ครับน่าจะเป็น2
เอา ถ้าเป็น2ก็ตรงกับเล
น่าจะเป็น 2
ขซอง ถ้าเป็น2ก็ตรงกับเลขซอง
เลข2เรา2
2แน่ๆ
287เนาะเลข2เราเนาะ
287มีตรงกันอยู่2ตัวคือ2กับ7นะครับ2กับ7เด้อพี่น้องทางเบื้องไรนี่มันมือสั่น
โอ้ยธูปแตกอีกธูปแตกอีกโอ้ยธูปแตกพี่น้องธูปแตก
ทูบแตกอีก ทูบแตกพี่น้องทูบแตก
เอาธูปแตกเลขหนึ่งหาย ธูปแตกเลขหนึ่งหาย
แตกผ้าเลขหนึ่งเลย
แตกแค่เลขหนึ่งเท่านั้นก็เหลือ72พี่น้อง
เหลือ7กับ2
เอา
เอาพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อตัวเลข
172แต่ธูปแตก ออกมาแล้วครับเหลือ7กับ2โอ้72
172
72 72 72พี่น้อง72
เหลือ7กับ2ดิ
แม่นเลย
หนึ่งที่จังแตกแม่นเด้อขนาดเป็นเส้นเดียวแตกตรงเลขหนึ่งเลยพากลางเลย
1
โอ้พี่น้องงวดอีกเท่านึงนะครับ
นะครับธูปแตกออกมาแล้วเลขหนึ่งหายเลยเหลือ 72อ่ะนะครับผม
ท่านยูทูบให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ที่
ก็มาตรง
มาไลฟ์สดวันนี้ก็ได้ตัวเลข
ครับมาตรงนี่เลข
เรียบร้อย
หวยซองปู่สถานธรรมพอดีเลยพี่น้อง FC ทุกท่าน หวยซองปู่สถานธรรม287ตัดเล่นเอา28 27นะครับตัดเอาเด้อ ล่าง78อ่ะพี่น้องขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับ อันนี้คือหวยซอง เมื่อกี้เลขธูป172เลขธูปแตกเหลือ72โอ้เปิดมาแล้ว ครับสวัสดีครับ นี่ มาจุดธูปขอหน่อยเนาะครับ
ให้แม่หาย
ฮะ
ให้แม่หาย
อ๋อ
แล้วยังไม่ได้
แม่ยังไม่ได้
จ้ะ
นี่มาจุดธูป
ใช่แล้ว
มาบอก กับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยบ่ครับ
แมนจ้ะ
คือว่าคือหูมาจุดมาบอกเพิ่นครับ เคยหูมาจังไดครับเพิ่นให้พรจังไดครับแม่ตะเคียนเนี่ย
เพิ่นก็มาที่แหละครับบ่ขาดตก
ก็
มื้อนี้ขนาดเพิ่นเป็นวันพระก็ยังมาหลาย
มายามใดก็ขอเพิ่นได้ตลอดแม่จ้ะ
อ๋อ
ขออันใดครับ ขอเป็นตัวเลข
เดี๋ยวให้น้อง เพิ่น บอกจุดธูปบอก เพิ่นมาบอกเพิ่นจุดธูปบอกเจ้าแม่
อืม
อยากให้แม่เพิ่นได้ แม่เดินมาได้บ่ครับตอนนี้
เราเพิ่งเป็น
เพิ่งเปลี่ยน
จ้ะ
เคยมาขอเพิ่นบ่ครับ
มาบ่อยเลยจ้ะ
มาบ่อย
ค่ะ
ส่วนมากมาขอแบบใดครับมาบอกเพิ่นแบบใด
บอกเรื่องเหตุการณ์เหตุงานนี่ล่ะให้ได้แบบ เห็นขอเห็นไปสมมติว่าไปสมัครงานวันนี้ก็ให้ได้เด้อจ้าอย่างซี่นะ
อ๋อ เรื่อง การเงินการงานเนาะ
ใช่ก็ได้เลยจ้ะ
ได้บ่ครับ
ก็ได้
ได้
ได้ตามที่มาขอมา
ไปสอบ ติด
ได้จ้ะแล้วก็มาแก้เพิ่นซื้อน้ำแดงน้ำอหย่างมาให้เพิ่น
อืม
นะครับผม
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคนะครับ เพิ่มเติมมาก็คือนี่นะครับผม อันนี้คือเป็นหวยซองกฐินพันล้านนะครับ287กับ78อันนี้คือเป็นเลขธูปที่ปู่ให้มาจุดนะครับได้172ธูปแตกเหลือ72นะครับพี่น้อง FC นะครับจดไว้แคปไว้ดีๆนะครับห้ามลืม นะครับอย่าลืมนะครับหรือว่ารีบไปหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับ287 78 172นะครับผมขอท่านโชคดีนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆด้วยเลยปังๆนะครับผมสำหรับ หวยซองกฐินพันล้านนะครับ สำหรับไลน์นี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม